ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มีนัดกับพานไก่ครับมาตามผึ่งหลวงครับ
ตามอีกแล้ว
ตามอีกแล้วตั้งแต่เมื่อวานครับเมื่อวานก็ตามไม่เจอครับวันนี้มาใหม่อีกเริ่มต้นใหม่ครับผม แต่วันนี้รู้สึกว่าจะ เห็นทิศทางเนาะเมื่อวานไม่เห็นครับวันนี้เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูตัวกินเลยครับ ครับผมนี่ ตัวเป็นเต็มเลยครับกินเต็มเลยครับ นี่ครับผม ตัวผึ่งใหญ่ครับผึ่งหลวงครับ บินกินเยอะเลยครับ อันนี้เกสรไก่เต็มนะครับ นี่เกสรหลายละตัวนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้จะคู่ครับผม โอเคเดี๋ยวดูจะคู่ครับแต่ว่าได้ก็เห็นไปแล้วครับเป็นไปทางนี้แหละนี่ พา ป่าไปนี่ เดี๋ยวดูให้แน่ใจสักนิดครับดูตัวต่ำๆครับ ไหนล่ะ นี่ กำลังกิน อ่ะโอเคแป๊บหนึ่งครับ ครับมาถึงแล้วครับพื้นที่น่าสงสัยของเราครับผม เดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปดูทางนี้เนาะ โอ้ ลอยเขา หาหนู จะพันไก่ไปดูนู่นครับผมเข้าไปนู่น ผมจะไปดูตรงนี้ โอเคเดี๋ยวลุยกันเลยครับ จะพูมุดป่ามาครับผม ตรงนี้เป็นตาหนาอยู่เนาะ อู้ เจอจริงๆครับนู่นเจอจริงๆครับนู่น อู้แต่น้ำไม่ค่อยใหญ่แล้วครับ เจอแล้วครับผม เดี๋ยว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 ไปดูฝั่งนู่นครับ ดูฝั่งนู่น ค่อยๆเด้อครับเด้อ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ มาทางนี้มาทางนี้ นี่ จ้าๆเลยครับตรงนี้ โอ้นี่ครับ ตามมาเจอจนได้ครับเป็นแล้วแหละครับผมลังย่านแล้วแหละนี่ มาตรงเลยครับแม่บินเข่าบินออก ช่องนี้ครับ ช่องนี้ แม่บินมาช่องนี้ครับผมนี่ ตรงตะวันนี่แหละครับนี่ตรงนี้แหละ เห็นแม่บินลงมานี่ นี่ ลงมานี่ปุ๊บเป็นช่องปุ๊บ มาลงตรงนี้ครับ โอเคครับผม เจอครับเจอแล้ววันนี้ นะแม่บินออกไปแล้วครับ อ่ะ อ่ะสักครู่ครับผม เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ
มีบนพัก
ครับกลับมาแล้วครับรอพันไก่ประมาณชั่วโมงนึงครับ
โอ้
จะไปทำไม ไปกินเขาอ่ะไปกินเขาอ่ะ
กินเหล้า
กินเรานะเนี่ย ผมประกาศเอาเด้อถ้ากินเหล้าทำมา พึ่งมิมไปเห็นรังหนึ่งครับอยู่บนหัวนู่นรังเท่าฝ่ามือ เหมียวแล้วครับ เออ
อยู่ในนี้นะ หาดูเลยนี่นี่
หาแล้ว อ่ะเดี๋ยว ไปดูผึ้งหลวงกันดีกว่าครับ ครับ พันไก่กำลังขึ้นครับ
ขึ้นยังไงยังไม่ได้นั่นเลย
โอ้ยังไม่ทันได้อะไรเลย
รอพี่นะดิ
รออะไรล่ะครับ นี่พันไก่ อ่ะควรผมไปเลยเด้อ
มันมาใช่ไหน มาจากไหนล่ะ
ไปทางไหนล่ะเนี่ยว่าควรไปทางนู้นดูดู
ควรก็ไม่มีครับ
ควรก็หายเอา พึ่ง โอ้ย สุด
ควรมาทางนี้
สุดเอื้อมครับสุดเอื้อม อ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยพันไก่แป๊บนึงครับ ครับโอ้ยผึ่งจับกินจีลางหมดแล้วเนาะ โอ้
ถึงจะจับจะหลางแล้วครับผม
อืม
เอาครับสักครู่ครับผม เวลานานพูด แบตมืดจ่อย
อืม
เปลี่ยนแบตอีกแล้วอะ
แหมควรผมไปหาจนมองมองไม่เห็นเลยเว้ย มองไม่เห็นรังเลยเว้ย เอาเอาเอา
มันอยากมันมีคนนี่นะ
อืม
จับของเต็มเต็ม ใช่ไหมน่ะผ่าน
ทำไม โอ้ยมันไม่หักดอก
โอ้หาว่าไปเด้อ
ไม่หักดอกไม่หักดอก ขึ้นไปก็ได้โน้มตัวพอดีตัวนั้นเอ็นพอดีตัว
ครับไม่คืนก็ว่าได้แล้วเว้ย
<laughs> โอ้ <laughs>
ขึ้นไปไปถึงไหนเลย
โอ้ขึ้นไปไปถึงไหนเลย มุดอีกแหละ
ขึ้นไปตรงไหนดีวะ คืออะไรเนี่ย
เอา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  หาบนขึ้นครับ ฉีกไหม
ไฟดับเดี๋ยว
ไฟดับโอ้
ขบดับครับขบดับขบไม่ได้ดิ
ครบไม่ได้เลยครบดับเดี๋ยวให้พันไก่จุดครับนี่ กำลังจุด ติดแล้วครับ ไปจุดพึ่งต่อครับ
ขบดีนะมาดูขบดีนะ
เอา อ่ะแป๊บนึงครับ เอา
เออเอออะไร
เต็มที่เลยครับ
ไอที่เลยดิ
โอ้ยดูโอ้
ที่เลยที่ยังตรงไหนคัดกล้องตรงไหนบอกมา
เอาเลยครับเต็มที่เลยครับตะวันครับคล่องครับ
อ๋อ ตะวัน เดี๋ยวยึดเราต้อง นั่นดีๆไหม มุมกล้องเราต้องดีได้ดิ
ถึงออกดึงร้ายนี่นะตัดแล้วมากองไว้แช่ง มองไม่เห็นตัว
เอาก็บอกบอกแล้ว
เอา
ยังไง
เอาโอเคโอเค
ยังไงหรอ
เอาเลยเอาเลย ครับ โอ้ย้อนแสงเลยอีข้าวนี่ อยู่ตรงนู้นไม่ย้อนเวบอลเก่าเว
เอาไปอยู่บนเก่าตัว
เอาเดี๋ยวผมไปถ่ายบอลใหม่ครับผมตรงนี้ย้อนแสงมากเลยครับมองไม่เห็นครับ โอเคครับตรงนี้พอได้ครับผม
อ๋อ
ถุง
ผัก
เอาผึ่งรังสามเมตรนะถุง
ลังเข้าช่างครับพี่ช่างครับผม
อืม
โอ้น้ำหวานสวยเลยแล้วนี่
อืม
จับนานเลยครับ เกสรนี่
แหมดีเนาะผมไม่อยู่ตรงนั้นเนาะ
โอ้หอมไรกบเลยทีนี้ หอมไรแล้วใครล่ะแล้วผมเนี่ย
ผมคงไม่มีดอก
หอมหมดเลยนะครับผม แหมโอ้ยแก่พัน
เอาเถอะเอาเถอะ ปล่อยมันตัดโลดลุมลำ
หมูม่วนเลย
มีแต่หัวมวนเนี่ย ฮะ โอ้ตัดทำไมตัดน้ำผึ้งไหลไปแล้ว โอ้ยังแต่หน่อยอยู่โอ้ตัด น้ำไหลเร็วเลย แม่ไม่เหมาะสมกับถุงจักนิดเลยเนาะ
มีถุงหน่อยไหมล่ะ
ไม่มีแล้ว มีอยู่ถุงหนึ่งอยู่รถนู่นแล้ว
อุ้ย เอาเต็มหนาเลยพี่
เออแม่เต็มเอา
เฮ้ยเอาก้อนไม่เด้อ ขอเต็มหนาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเขาเต็มนาเลยวะควนๆวะกลับมาแล้วครับเหลือน้ำหวานอีกคราวเนี่ย
ดูดเป็นน้ำหวานมั้ยหรอ
อืม
โอ้โห
แป๊บเดียวมืดเลยเนี่ย
เดี๋ยวหมดเลย
โอ้ไหลโจกเลยโอ้ไหล โอ้ยดูโอ้ยผ่านไก่เลย
มาทิ้งมาทิ้ง เดี๋ยวมันจะมาอยู่ไหม เออ
เอาแล้วก็ไม่ใส่ย่อยมดโอ้ย
มีที่มีถุงไหมมันนี่มันถุงใหญ่พูด
ใส่ไปเลย
โอ้โห
เฮ้ยอยู่นี่ปะ
ถุงพี่ก็มาทีนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดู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 
พันไก่กำลังลงมาครับผม โอ้ย เอาแบบทุลักทุเลมากเลยครับ
นี่นะครับ
ต้นกันน้อย
สไตล์พานไก่ครับผม
อืม เดี๋ยวให้พันไก่ดูควันเดี๋ยวผมออกไปก่อนเด้อ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับ พันไก่กำลัง ดับไฟครับ ดับฟืนดับไฟ ให้เรียบร้อยครับเพื่อไม่ให้ลามไป เอามันตอมผมเลยเดี๋ยวผมบอกกันเด้อมันตอมผมเหรอ เอาผึ่งออกมาไม่รู้ใครมานั่งซุ่มครับ ใครครับเนี่ยมาหาใครครับ
รอกินผึ่งครับ
รอกินผึ่งโอ้ ผ่านผลครับมาทบครับผม ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่ง
สวัสดีครับ ตามสวยเนาะ
พอได้ครับพึ่งแก่นานละ
ไม่มีใครมาเห็นสักที
อืม อ่ะ
ไหนปั้นไก่เหรอ
พานไก่กำลังดูฟืนดูไฟอยู่ครับแป๊บหนึ่งครับผม
ดีครับดีแล้วครับ
ครับผม ก็มาถึงจุดอีกจุดหนึ่งครับก็ว่ามันบินมาทางนี้แหละครับ ก็เลยตามมาดูครับผม ไม่ว่าจะเจอไหม มีมึมมิมด้วยไหม แต่ว่าผมนี่ เวลาก็ลอยล้อแล้วครับ <laughs> รังอะไรครับอย่างใหญ่เลยครับนี่ รังกระหลอกกระแตมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดินวนดูแป๊บนึงครับผม ไก่ว่าเห็นแล้วมาดูทั่วว่ะมันก็เลยมาดูครับผม ไหนรังมัน โอ้ ไม่น้อยแท้ น้อยก็เมื่อกี้ตั้งหลายครับ เมื่อกี้ว่าน้อยนี่ยังน้อยก็เมื่อกี้อีกอะ รังแม่มันต้องอยู่แถวนี้มั้ง อ่ะ ครับเดี๋ยวไปหารังแม่แป๊บนึงครับเผื่อเจอครับ ครับผม เจอผึ่งรังนึงครับสวยอยู่ครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นลายขวางเนาะไอ้ลายลายตรงเนาะไม่ใช่ลายขวางนะ เดี๋ยวขอลนทำเวลาแป๊บนึงครับ จะบ่ายโมงครึ่งแล้วครับแป๊บนึงครับผม พันไก่ทำอะไรแต่โคมคามโคมคามนี่นะ
คนมีเวลากันอย่างนี้
โอ้ตายแล้วแป๊บนึงครับ
มันมองไม่เห็น
จักกะพันไก่อะไรครับ จักกะอะไรของพันไก่ดู โคมข้ามโคมข้าม
จะล่มครับ
ดูอะ ดูพึ่ง
ดู เอ้าไหนถูกเหรอ
โอ้ยถูบกระหายเอา ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย
เหยียบตรงนั้นก็ถึงแล้ว
เอาแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวเอาก่อนครับเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวค่อยดูกันครับ ครับเดี๋ยวออกมาแล้วครับผม นี่ หาอะไรกินครับก็บ้านนี้มีข้าวกินนี่ครับ
ของหวานนี่นะครับ หวานกว่านี้อีกเนี่ย
เอา
มะขามหวาน
งั้นต่อไปไม่ต้องหาน้ำหวานเลยเนาะ มากินน้ำมะขามหวานนั่นนี่ก็พอแล้วครับหวานแน่แน่นอนครับ โอเคครับผมก็ได้เวลาแล้วครับผม ต้องกลับบ้านไปหาขายของแล้วครับ บ่ายโมงกว่าแล้วจะ ครึ่งแล้ว ครับผม เชียนไก่ครับไก่คนหากินครับผม
ครับผม
ผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม กบพาลุยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้ว